ชยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวานังจตุสัจสัพพังรสังเยปิเวงสุนาราสภาตันหางกราทยโพธาอัตเวสตินายกาสะเพปเตเิตามัย เสปเตติตโตไมหังโกทอังโมทวิโลจเนสังขปาเตติตโตไมหังโุเรสะคุนากรหะทะเย กอนทานยอเป็นเิพาคาดสมิงโมคาลานอดเจวันมะแยทาเทเนสวัเนมัยฮังพาสงานันทรามุโรกาสปอจะมหานามโอภาสงวามาโสตะแกแกสานเตเต สเมิงสุริยวัปปังคารนิเสนนสิริสามปันโนสอภิตโตมนในกองคาวะโกมารกาสปอแทรมาเฮเสเจตวะตะกอสไมห์ ท่านเนนิจจังปะเตทาสิศุษฐนาราปนนออังโคเลมาโรจะอุปาเลนันทเสวเลเถราปจะอิเมชาตานาลาเตติรกามมาเสสาเสติมหาเถราิจิตาชนะสาวกา มหาเถราเชตวันต์ตอเชนอรสาชลันตาเสละเตเจนะอังอมังแคสุสันเทตาระตนังโประตองตาสิตาคีเนเมตาโซนตาังทัชัาคางบาจโต Sota kara kasechana kasese sapaka rasante ta cina na na warasang yuta sata pakara lang kata watape ta tesanta pa hira ceta ชินาตนชะสาวัสตโตเมสเกเจนะสัทธาสาวโพธปัญชเรชินปัญชรมาจามิวิหารตังมาเฮตะเลสัทธาปาเลนตุมางสาเพเตมหาบริสาสภาเอเจวามตอโสขตอสุรา เชนานุภาเวนัชิตตปาทธวัฒมานุภาเวนัชิตาริสังโคสังขานุภาเวนัชิตันตรายโยสัทธามานุภาวะปาลิตตจาราเมชนปัญชเร